แต่ว่ามันน่ะรสชาติมัน
สวัสดีจ้า สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่มาจากยามมอง ยามเบ็ด ยามปลา ปลาตัวสดๆ จ้า พี่น้องจ้า นี่จ้า ยังผงาบผงาบอยู่พี่น้อง เฮากะสิเอามาเฮ็ดส้มปลาตองพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดส้มมื้อนั้นน่ะแซ่บคัก กินได้เบิดเฮือนเบิดซาน เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดส้มแล้วก็เอาไปขายนำพร้อมจ้า ก็บ่ขายเป็นโตโลดจักโตหนึ่ง ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้อง ใหญ่แบบโพดโพ ห้วย เฮ็ดสองโตนี่มันเป็น 50-60 ห่อบ่ ห่อละ 10 บาท 50 ห่อก็ 100 20 ห่อก็ 200 ให้เด็กน้อยไปขาย เฮ็ดเป็นพวงเป็นพวง
ไปเขาไปหาขาย
นี่จ้ะพี่น้องจ้า เฮากำลังสิเฮ็ดส้มปลาเด้อจ้า สิเฮ็ดส้มปลาขายจ้ะ ขายแถวบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้อง ใส่เด็กน้อยไปขาย สิขายได้บ่บุ พี่น้องกำลังสิลงมือแห่เนื้อปลา แล่เนื้อปลา สิมาเฮ็ดส้มปลาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สิแบ่งไปขายจ้า มื้ออื่นคันได้ก็สิไปให้อำมาลา มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดส้มก่อนจ้ะพี่น้องจ้า อีกตัวหนึ่งเราขายไปแล้วจ้า โลเท่าไหร่ก็ละ
30,000
โลละ 30,000 กีบ แบ่งขายไปหนึ่งโตจ้ะพี่น้อง 30,000 กีบ ก็เป็นเงินบาทก็ประมาณ 80 บาท เพราะว่ามัน 80 90 แล้ว เพราะมัน 100 หนึ่งน่ะ 35,000 พี่น้อง ก็ได้ 3 โลกว่าๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วเหลืออีกสองโตเด้จ้า อีกสองโตเฮาก็สิเฮ็ดห่อส้มไปขายพี่น้อง เฮ็ดห่อส้มแล้วก็ให้เด็กน้อยไปขาย แล้วก็เฮ็ดห่อส้มไปกิน ว่าเมื่อก่อนนะเฮ็ดห่อส้มนั้นแซ่บ กินกุ้มเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์พุ้นนะพี่น้องเอ้ย ห่อส้มปลาตองซะบัดแซ่บ เพราะเนื้อมันแน่น เมื่อวานโตที่ได้เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดทอดมันปลากายกับไอ้เฮ็ดลูกชิ้นปลากายนะพี่น้อง เนื้อมันนี่เวลาเฮาหยำมันสิแบบนุ่มๆ <laughs> หยำไปมันคือพลาสติกเนาะ หยำนุ่มๆ เนื้อแน่นๆ นะ โอ้ยแซ่บ หยำกึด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 นะพี่น้องแหม เพราะว่ามันเป็นเนื้อปลากายแท้เนาะ มันอยู่ไทยขนาดเฮาซื้อในตลาดซื้อนำหยังกะ บางทีเฮาก็ผสม อันนี้เฮาเนื้อสดๆ ใหม่ๆ เลยพี่น้อง สดพร้อมพี่น้องจ๋า หามาใหม่ๆ จ้า หาเองเฮ็ดเองกินเองนักเลงพอจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้ซื้อบ่ได้ไผไผดอก เฮือนนี่ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่หากับข้าวกินเอง บ่ค่อยได้ซื้อ นอกจากสิเป็นอาหารทะเล เนื้อหมูเนื้อหมาจั่งสิได้ซื้อพี่น้อง ส่วนอันนี้ ว่าเฮาหาอยู่หากินซุมื้ออยู่แล้ว พี่น้อง เนื้อมันก็สิแดงคัก เขาสิเฮ็ดห่อส้ม นี่จ้ะ ป๊า เนื้อปลากายพี่น้อง เนื้อแน่นแท้ใดพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็บ่แม่น 3-4 โลก็บ่ได้ ประมาณ 3 โล 4 โลแหละพี่น้อง แล้วก็ปลากดที่ได้มื้อเช้าเฮาก็ไปขายแล้ว โลละ 150 ปลากดนะพี่น้อง ได้เท่าไหร่
2 โล
2 โลพอดีเลยบ่นั่นนะ 300 สิบอก ส่งบอกลาวให้ลาวโอนมาให้
สบายเลยเนาะ มาสิ
โอ้ย คันได้ปลาหยังลาวให้ส่งบอกลาวโลด บางทีเฮาบ่ได้ส่งบอกลาวก็โทรมา ลาวบอก คือบ่เอาปลาไปให้ยายแหน่ว่าซั่น
ให้แม่เรากินเนาะ
แม่น ลาวอยากให้แม่ลาวได้กินอาหารแซ่บๆ ว่า ปลาพวกนี้มันก็ปลาหนังมันก็แซ่บเนาะพี่น้อง พี่น้องจ้า เฮาก็เริ่มขูดเนื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ขูดเอาเนื้อไปเฮ็ดห่อส้ม ผู้ใดเคยกินห่อส้มปลาตองบ่จ้าพี่น้อง แซ่บเด้อ มื้อนั้นข้อยติดใจแต่เฮ็ดรอบก่อนแล้ว ติดใจแต่เฮ็ดรอบก่อนว่ามันกินยามใดก็คือว่าแซ่บ ว่าเนื้อมันแน่นเวลาเฮ็ดส้มนะพี่น้อง เนื้อแดงๆ เนื้อสดๆ จ้าพี่น้องจ้า หามาใหม่ๆ จ้า หามาฮอดก็เฮ็ดโลดจ้าพี่น้อง แบ่งขายบ้างกินบ้างพี่น้องเอ้ย หลายอย่างหลายแนว คันใส่กินก็บ่เบิดดอก บัดยามมันหมานนะ เช้านี่ก็หมานพอสมควรพี่น้อง หมานแท้หมานว่า ช่วงนี้หมานพี่น้อง ช่วงมันอากาศกำลังเริ่มหนาว ปลากำลังเริ่มเข้าฝั่ง ปลานางก็ได้หลายโตเติบ เมื่อวานนี่ก็ได้ทั้งปลานาง ทั้งปลาตอง ทั้งปลากด มื้อนี้ก็ได้ปลาตอง ปลากด ปลานางคือกันจ้า ฟังเบิ่งมื้ออื่นว่าสิได้บ่ เนื้อมันพี่น้อง เนื้อแดงงามแท้ สดเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เนื้อแน่นขูดยากหน่อยจักหน่อย ลูกชิ้นปลากราย พี่น้อง เสร็จแล้วจ้า พี่น้อง ขูดเนื้อออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อย พี่น้องเห็นบ่ เนื้อปลาตองสีขาวแฮงเนาะ เนื้อเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ส้มปลาตองเบิดแซ่บจะได้ส้มปลาตองเนาะพี่น้องเอ้ย เนื้อมันแน่น เนื้อขาวแน่นขนาด เสร็จส้มปลาตองจ้า อันนี้ก็คือหัวมันจ้า เสร็จปลาแดก แล้วก็ใส่ลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า กำลังสับจ้าพี่น้องจ้า สับสับสับ แล้วเราก็สิตำได้บัดนี้ ตำเฮ็ดส้ม เตรียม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 ทำส้มจ้า นี่พี่น้อง เนื้อปลา ขาวใสขนาด ได้หลายห่อแล้ว 50 50
มื้อนั้นจะเอาเกลียวอันจะกดเอาออก ก็เข้ามาเอาในไม้น่ะบ่
เสาบัตรบ่ใบนั่นบ่ บ่ได้เอาใบกระโดนบ่
อันนี้ใส่กระโดน
บ่ใบกระโดนบ่
ห่อใบกล้วยหั่นก็ได้แต่ว่า
เออ เดี๋ยวจะไปเอาแล้วก็ตำแล้ว ของปอกกระเทียม ปอกแล้วปอกกระเทียม
เดี๋ยวกระเทียมในถุงนะ
ได้มีน้อยค่ะ
อ้าว จักแล้ว ไปจะเอามา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้า
กำลังแกะกระเทียมไปเฮ็ดส้มปลาพี่น้องเอ้ย แกะกระเทียมแล้วเราก็จะตำครก
ทานเหรอ
ครกคาสากคลำเพิ่นเด้อพี่น้อง รอบก่อนนะพี่นางเฮ็ดแซ่บ รอบนี้นี่ แตงแตงทำนะจ๊ะ จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ กำลังแกะกระเทียมอยู่ ผัวเป็นคนพากย์เนื้อ เมียเป็นคนแกะกระเทียมไปตำพี่น้อง แต่เครื่องปรุงมันก็บ่หลายดอก มีแค่เกลือ แป้งนัว ส่ำนั้นล่ะ กระเทียม แต่ก็แซ่บเสยนะ บ่เค็มก็พอแล้ว ไม่เค็มก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ยายข้างบ้านเนี่ยมาเบิ่งนำ
เฮาสิห่อด้วยใบกระ เฮาสิห่อด้วยใบกระโดน มาเฮ็ดเด้อ คันอยากได้แซ่บนั่น
มาเบิ่งนำนะยาย
เฮ็ดแล้วก็แบ่งกันกิน 40-50 ห่อแล้ว บ่แม่นน้อยๆ ประมาณ 50 ห่อแหละ เอาไปขายนำ งวดก่อนตัวเดียวในบักหลายนี่สองโตพี่น้อง ช่วงนี้ปลาตองถืกดุ ถืกติดต่อกันหลายมื้อแล้วพี่น้อง สามมื้อแล้ว มื้อก่อนก็ได้ มื้อก่อนก็ได้ มื้อนี้นางเฮ็ดส้ม
กะปูบ่
มื้อนี้นางเฮ็ดส้ม แล้วก็มื้ออื่นคันได้อีกนางก็สิไปให้อำมาลา เพราะมื้อนี้นางสิไปในเมือง บ่ได้ไปหาอำมาลา เพราะสิไปซื้อรถถีบให้ลูก แล้วก็ซื้อสีมาทาบ้าน สิไปในเมืองกับอ้าย ไปซื้อบานประตูพี่น้อง ซื้อประตูแล้วก็ซื้อลวดมาเฮ็ดรั้ว มื้ออื่นนะก็สิเอาไปฝากอำมาลาคันได้มื้ออื่นนะพี่น้อง ก็สิได้แหละ ช่วงนี้มันกำลังหมานอยู่ คันบ่ได้ก็สิเอาส้มไปฝากนางเอา เอาห่อส้ม คันได้ก็เอาเป็นปลาไปเพิ่นเฮ็ดเอง เฮ็ดเอง อำมาลาเฮ็ดแซ่บไปดอกห่อส้ม
เพิ่นเฮ็ดเป็น
เป๊ะ เขาเฮ็ดส้มปลาตลอด มื้อก่อนเขาก็เอาปลา ส้มหมู ซื้อหมูมาแล้วก็พากันเฮ็ดส้มไปกิน
หือ
เพิ่นกินแต่เฮ็ดดุๆ ส้มหมูนะ
ฮะ ก็สิไปเอาใบกระโดน
ก็สิเอาใบกระโดนมาห่อ
ฮะ ใบกระโดนได้
แกะใบบัก แกะไอ้เม็ดไอ้
ข่อยตีสิเอาใบกระโดนมาห่อนะ
อันนี้ก็แกะกระเทียม
ใบกระโดน ใบตองเลียงก็ได้เนาะยาย
ใบเลียงได้อยู่บ่ยาย
ใบเลียงนี่นะ ปากห้วยนี่บ่ได้อึด แฮงก็ง่ายกว่าใบกระโดนอีกเนาะ
ใบกระโดนผัดหอมนะ
ตองเลียงก็หอมคือกัน
บ่
เนาะยาย ใบตองเลียงกับอันนั้นคือกันเนาะ บ่แก่ปากห้วยนี่นะ อ้าว ใบแก่ห่อบ่ได้บ่ อ้าว เขาอยากกินแซ่บเลย
<laughs>
เขาอยากเอาแนวยากเลย
อันนี้กะเน็ตทานตะวันกะสิแกะไปให้เจ๊อำมาลากากี อ่ะพี่น้องจ้า กำลังลงมือจ้า ให้ยายเป็นคนวัดตวง ยายสิว่าแซ่บส่ำใด ให้ยายโชว์ฝีมือ
พอบ่กระเทียม
อ๋อ เจ้าสิตองใส่ถ้วยบ่ยาย ตามแตกตาม หลายพี่น้องเอ้ย ได้ประมาณ โอ้ย แต่ว่าจักสิบยาย บ่แม่น 50-60 ห่อ บ่แม่นน้อยๆ นั่นนะ ว้า เฮ็ดทอดมันปลากาย เฮ็ดเนาะ ไอ้ แล้วก็แกงเขียวหวานเนาะ บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ แต่แกงเขียวหวานขนมจีน จังว่าแซ่บบ่จัก เขียวหวานปลากาย ยายเพิ่นกำลังใส่ถ้วยตวงอยู่ดอก ยายเพิ่นกำลังใส่ถ้วยตวง เพราะว่าจะได้วัดถูกว่าปริมาณเท่าใดเท่าใดหั้นนะ เพื่อความชัวร์และความอร่อยจ้ะ
ครกก็น้อยโพด
ยายเพิ่นกำลังตอง อันนี้คือวิธีการตองติยาย
เออ
ปลาได้ใส่หน้าถ้วย เต็มถ้วย เกลือได้ใส่ก้นถ้วย อ๋อ ถ้วยได้ล้างดีแล้วบ่
โอ้ย ก็ล้างดีเลยนะ
<laughs> ถ้วยเพิ่นก็เอามาแต่เฮือนเพิ่น ข่อยชวนคุยแล้วสิหลงซะ สิจำผิดจนปริมาณเกลือแล้วสิเกินซะ
เค็มตัวนั้นจังเลยนะ
เค็มหลายแซ่บ ไปเฮ็ดรอบก่อนน่ะแซ่บๆ เนาะ ข้อยละมัก เวลามันเป็นแล้วมันกินนั่นหยำกึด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  เนื้อมันแน่น เนื้อปลาตองนะพี่น้อง อันเดียวก็เฮาหยำไอ้ทอดมันนั่นแหละ กึดกึดกึด เนื้อปลาตอง เนื้อปลากาย ทางนั้นก็ตำกระเทียม ทางนี้ก็นวดละจ้ะพี่น้อง นวดละจ้า เค็มเด้อ
เกลือก็เป็นก้อนคุลูกโคโหลดู
เกลือมันบ่ละเอียด เกลือนี่แหละ เกลือห่อแบบอยู่ไทยเด้อเลิศเนาะ เกลือผงบ้านเฮาหาซื้อยากเลย หาซื้อ
นี่เกลือกาซ่าง กูไปซื้อเกลือกาซ่าง กูมันจะกินเกลือกาซ่างนะ
บ่
กาซ่างมันมีแต่เฮือนนะ เฮือนตะเคียน
สิเริ่มตำแล้วจ้ะพี่น้อง
เออ เป็นเกลือกาซ่าง เห็นแล้วมันจะตอนทุกอย่างนะ จะมาทอดนะ
ฮะ
ทอด จะมาทอด
ก็นวดอยู่แล้ว
ไปเบิ่งหมอกหล่าเด้อ หาเด้อ จักโมงนะ
นวด เขานวดจนมันละเอียดได้ยาย ผักละเอียดแล้วก็นวด นวด เจ้านวดตี นวดแล้วก็ตี คืออยู่ไทยเนี่ยเพื่อจะได้ไปทอดมันได้ตี ตบ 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 ตีสิหมอ ปั่นก่อนให้มันละเอียดนะ กำลังสามัคคีกันเฮ็ดส้มอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ส้มปลา
ข้าวเดี๋ยวไปใส่อยู่
เออ ข้าว ลืมข้าว
เอาเข้าว่าติดข้าวเลยนะ
คือกันนั่นแหละ
ใส่ข้าวลงไปพี่น้อง
อีแม่เด้อ อยู่บ้านพอยังกระติกแล้ว
อ้าวจ้า แข่งกันจ้าพี่น้อง สองหม้อ ว่าตำ สิตำครกเดียวก็บ่พอ ว่าครกมันน้อย ว่าเนื้อปลามันหลาย ทางนี้ก็ให้ยายนวดจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เต็มถ้วยบักใหญ่ แล้วก็เต็มครก เขาก็สิได้เริ่มลงมือห่อแล้วพี่น้อง เขาสิใส่ใบกระโดนในการห่อ ใบกระโดน แต่เขากินผักกระโดนเลยพี่น้องนี่ ไปเก็บมาจากธรรมชาตินี่จ้ะ คือใบกระโดนนะจ๊ะพี่น้อง เก็บมาจากธรรมชาติจ้า แล้วก็ใบมะยม ใส่ใบมะยมลองบ่
ใส่ก็ใส่ บ่ใส่ก็ได้
ใส่ใบมะยม ขนาดห่อเม็ดเดียวยังขี้ออกเลย
บ่วงหนึ่งบ่ บ่ยาย
โอ้โห ตีน
บ่วงหนึ่งแต่ว่า ขายต้องมาซื้อแล้ว ทอดนี่ก้อยนี่
สบายเลย
เรากำลังห่อส้มอยู่จ้าพี่น้องจ้า ก็สิเป็นห่อส้มหรือเป็นห่อหยังเด้อ เป็นห่อส้มหรือเป็นห่อหยังเด้อพี่น้อง นี่จ้า
ห่อกระตุ้ม
สองขวดที่นี้ มันละเอียดเนี่ยเนาะ ละเอียด
ใบกระโดนมันก็แซ่บอย่างหนึ่ง
เวลาเฮาปิ้งมันหอม
แม่น
หอมแบบคือมันเป็นอัน มันขาวบาลาดเนาะ
แต่ละมันก็รสชาติ ใบตองมันก็เป็นรสชาติคือกันเนาะพี่น้อง
ตอกยาวก็ม้วนยาว
ตอกยาวก็เด้อ
จาน จานใส่ เตย เตย กำตอกมาให้แม่เลย แม่ตากนะฮะนั่น กำตอกแม่ตากนะฮะ เออ กำมา กำมา มันไปว่าว่าจักสิน
อันนี้มันเป็นยังไง
มันยาวโพด
มันยาวโพดเนี่ยเขาเรียกว่า บางในตอกก็ยาวโพดโพงโมกเตะ ยาวหลายก็บ่งาม แล้วเขาสิบ่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ย่างไว้แน่
เฮ็ดขายซะยังไง จะได้กำไรบ่ <laughs> บ่พี่น้อง
เอามาในแม่ยายสิ
มันตัดว่าสั่นโพดบัด ก็ขายเป็นพวง ส้มปลาเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้า ลงมือห่อกันแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กะใกล้สิเคิ่งแล้วแหละ ใบตองเบิ่งแล้วใบตองกล้วยอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เหลืออีกกะตั้งหลายพี่น้อง ที่นี่ก็ประมาณ 20 21 ห่อนางนับบางที 22 ห่อพี่น้อง เบิดนี้ก็สิได้ประมาณ 50 ห่อพี่น้อง ห่อละ 10 บาทก็สิได้อยู่ดอก ห่อละ 10 บาทก็สิได้ประมาณ 500 จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ ห่อละ 10 บาท แต่ใส่เยอะนะจ๊ะ ไม่ได้ใส่น้อยเด้อ ใส่หลาย ยายกำลังห่ออยู่ 10 บาทจ้ะพี่น้อง
แท้มีพริกดิบก็แทงใส่น้ำเนาะ คันเฮ็ด
เออ น่าสิมีบักพริกดิบเนาะ ใส่ไปเลยหน่วยหนึ่งเนาะ นี่พี่น้อง ใส่ใบกระโดนห่อจ้า
คันเฮาเฮ็ดลวงไปเป๊ะน้อยๆ ผัดย่านเขาบ่ซื้อ เขาเฮ็ดขายเฮ็ดบ่เป๊ะน้อยๆ เฮาขายออกนะเนาะ
แม่นน้อยเดียว จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้า กะจัดก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากติดตามนำแน่จ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อจ้า พี่น้องจ๋า เท่าไหร่ก็ฝากติดตามก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า